Disney+ จะมี Frozen 3 ที่สร้างด้วย AI หรือไม่ ข่าวสารที่ชวนตื่นเต้น Disney ยกขึ้นคำถามที่น่าสนใจว่าถ้าแฟนๆ Frozen สามารถพิมพ์ prompt ง่ายๆลงในระบบแล้วจะได้ชมภาพเอลซ่าและอันนาเต้นรำในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน และยังสามารถผสมผสานกับตัวละครจาก Star Wars ได้อีกด้วย การประกาศนี้เป็นการเปิดโอกาสใหญ่ให้แฟน Disney ทั่วโลก ซึ่งสะท้อนให้เห็นวิสัยทัศน์ของ Disney ที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากบริการสตรีมมิ่งเป็นจักรวาลดิจิทัลที่ให้ผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง แต่ทำไมมันถึงสำคัญ บ๊อบ ไอเกอร์ CEO ของ Disney เผยในการประชุมล่าสุดว่า บริษัทกำลังเตรียมเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่สุดใน 6 ปีที่ผ่านมา โดยจะให้ผู้ใช้สร้างเนื้อหาโดยใช้ AI บนแพลตฟอร์ม ไอเกอร์ซึ่งมีชื่อเสียงในการนำบริษัทผ่านพายุวิกฤตสตรีมมิ่งกล่าวว่า AI จะช่วยให้ผู้ใช้มีส่วนร่วมมากขึ้น โดยเฉพาะในการสร้างและชมเนื้อหาที่ผู้ใช้สร้างเอง ซึ่งมักเป็นคลิปสั้นๆ แต่ที่น่าสนใจคือ Disney ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับการทดลองหรือโมเดล AI ที่จะนำมาใช้ แต่มีความเชื่อว่าแพลตฟอร์มอาจกลายเป็น TikTok เวอร์ชัน Disney ที่ผู้ใช้สามารถอัปโหลดและแชร์คลิปสั้นๆ ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจช่วยดึงดูดวัยรุ่นและ Gen Z ที่กำลังเบื่อกับเนื้อหาดั้งเดิมของ Disney นอกจากนี้ไอเกอร์ยังพูดถึงการเพิ่ม ฟีเจอร์คล้ายเกม ใน Disney ผ่านสัญญากับ Epic Games ผู้พัฒนา Fortnite ซึ่งอาจหมายถึงการสร้างตัวละคร AI เพื่อเล่นเกมในแอปซอ